กันรั่วกันทึมต้องขางครับ แล้วก็กันมันวิ่ง ซีลบางตัวไม่ต้องหนาครับบางๆก็ได้ พอมันยึดเกาะได้ดีครับ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มครับ เกษมมอเตอร์ครับผม วันนี้ก็ แก้ไขอาการเวฟน้ำมันย่อยจ้ะ น้ำมันหยด ซีลขาเกียร์รั่วเด้อจ้ะจะมาเปลี่ยนซีลขาเกียร์ให้ดูจ้ะ เวลาถอดเวลาประกอบเวลาใส่ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม ในการใส่ซีล จ้ะ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องเพื่อจะได้แก้ไขด้วยตัวเองได้เด้อ ครับผมเลยมานำเสนอให้ดูจ้า ครับผมนอนรถเลยนะครับผม ให้พักเท้ามันค่ำเอาครับผม การเสีย รถใหม่ๆน้ำมันมัน หยดมันย่อยเต็มอยู่นะครับ จะแก้ไขให้ดูจ้ะถอดขาเกียร์ครับผม มีน็อตเบอร์10ตัวหนึ่งเด้อจ้ะ ตอนออกจะยิงออกง่ายๆครับแต่ว่าเวลาขันเข่าจะขันมือครับผม โอเคไม่ติดไม่ติด มัน ซีลมันปริ้น จ้ะ ซีลมันปริ้น น่าจะ วัยรุ่นถอดมาแล้วหรอมั้ง วัยรุ่นถอด เดี๋ยวลองงัดดูเด้อครับอันนี้งัดออกได้เลยเด้อครับผมไขควงแบนก็ได้ โยกนิดนึง มีสปริงด้วยเอาออกไปหมดจ้ะ ซีลมันปิ่น แล้วล่างทำความสะอาดนิดนึงครับผม โอเคล่างนิดนึง ใส่ซีล ก็ว่าแท้หรอวะครับ ของแท้มันไม่แพงทุกวัน ครับผม40 บาท เปลี่ยนลูกค้าก็เปลี่ยนด้วยอะไรด้วยก็ขอจักหน่อยนึงประมาณนั้น ซื้อด้วยอะไรด้วย ดูแลกันไปครับผมแต่ก่อนก็รัดสปริงนะครับแกะ ตัวนี้ออกมา มีแกะแล้วก็รัดสปริงโอ้สูตรแต่ก่อน <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ อะไรมันมีแต่อะไรพอได้อยู่ครับผมดีอยู่ ผมจะทากาวไอ้นี่เด้อครับ กันมันรั่วมันซึมกับพวกซีลนี่เกือบทุกชนิดครับผม กันรั่วกันซึมต้องขางครับ แล้วก็กันมันวิ่ง ซีลบางตัว วิ่งครับผม ใช่เป็นกาวบอน ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผมกาวบอน ทาต้องขอบซีล ไม่ต้องหนาครับบางๆก็ได้ พอมันยึดเกาะได้ดีครับ ออกจากรถเก่ามันต้องใช้อย่างนั้นนะครับแต่รถใหม่จริงๆก็ไม่ต้องหรอกครับแต่ว่าก็ เป็นเทคนิคเก่าๆไป ตัดเข้าเลย ดันอย่ากระแทกแรงจ้ะ เอาแค่เสมอ แค่เสมอก็พอครับผม โอเค โอเคประมาณนี้ ตั้งเลย เด้อครับเช็คดูดีๆอย่าให้ซีลมันบ่ามันปิ้น ขาเกียร์ถ้าให้เสมอมันจะเข้าเกียร์ยากครับผม ตั้งให้ไปหน้าเฟืองนึงครับผม สองสามปึ๊กโอเค เรียบร้อยแล้วเด้อครับผม มานำเสนอพี่ๆน้องๆประมาณนี้แหละครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ สาระดีๆเทคนิคในการถอดประกอบเล็กๆน้อยๆ อย่างเทคนิค ใส่ซีลนี่ผมทำอย่างนี้เกือบทุกตัวแหละครับเพราะว่าเคยใส่ไปโดยไม่ทากาวเรามันวิ่งเราถึงเวลาก็เราก็ได้มานั่งแก้ให้ลูกค้าครับ ถ้าเจอใหม่ๆถ้ารถใหม่ๆอย่างนี้ไม่ค่อยเป็นไรหรอกครับแต่ว่าก็ทำเผื่อไว้ไปครับผม จะได้ใช้งานยาวๆโอเคเด้อครับผมเพื่อเป็นประโยชน์เป็นสาระกับพี่ๆน้องๆจ้ะเดี๋ยวมีโอกาสหน้าหรือมีคลิปสาระดีๆก็จะมานำเสนอใหม่ครับ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มครับผม บายส่งงานส่งงาน เด็กแว้นเด็กแว้น โอเค